ช่วงที่ผ่านมาครับถ้าท่านผู้ชมเล่นโซเชียลมีเดียนะครับเรามักจะได้เห็นคลิปของท่านอาจารย์เฉลิมชัยที่เกี่ยวข้องกับการเมืองนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านด่าสีเหลืองท่านด่าสีแดงหรือล่าสุดนะครับกลายเป็นว่ามีคลิปท่านด่าพระพุทธอิสระทั้งที่มันไม่จริงเลยครับแปลกนะครับทั้งที่ท่านเป็นศิลปินเนี่ยแต่ท่านกลับถูกดึงไปเกี่ยวข้องกับการเมืองเสมอๆเลย อาจารย์ครับทำไมคนชอบดึงอาจารย์ไปยุ่งเกี่ยวกับการเมืองจังเลยครับ
แม่ง มึงรู้ไหมการเมืองกับกูเนี่ยนะกูเป็นคนไม่ชอบการเมืองมากๆนะ การเมืองกูเบื่อชิบหายแล้วมึงเป็นบ้าอะไรของมึงจะให้ผมไปยุ่งการเมืองทำไมกูเกลียดชิบหายเลยมึงอย่าเอากูมายุ่งได้ไหมกูไม่ชอบเลยมีนักการเมืองหลายคนที่ให้กูเป็นสสอย่างนี้กูเป็นรัฐมนตรีอะไรเยอะแยะไปหมดทีนี้กูไม่เอากูเป็นคนไม่ชอบการเมืองกูไม่ชอบมากๆเลยกูคิดว่ากูเนี่ยสร้างวัดดีกว่ากูทำงานศิลปะให้แก่ประเทศชาติกูดีกว่ากูมีความสามารถและกูแม่งสุดยอดคนกูคิดว่ากูทุ่มเทกับการสร้างอะไรให้แก่ประเทศชาติกูให้แก่โลกมนุษย์ดีกว่าซึ่งมันมีค่ามากกว่านั่นคือความเชื่อของกูนะกูเชื่อในว่าศิลปะนั้นมันยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกกูเชื่อว่าศิลปินของโลกทั้งหมดยิ่งใหญ่กว่านักการเมืองและนายกรัฐมนตรีมึงรู้ในประเทศสเปนใครยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกปิกัสโซอย่างนี้ซาลวาดอร์ดาลีอย่างนี้เกาดีอย่างนี้โอ้โหแม่งสุดยอดนั่นคือสิ่งที่กูปรารถนามึงรู้ไหมมหาวิหารเซนตีนแม่งยิ่งใหญ่ชิบหายทำไมมิเกลันเจโลจึงยิ่งใหญ่ที่สุดในอิตาลีทำไมไม่ใช่โป๊ปทำไมไม่ใช่นักการเมืองมิเกลันเจโลทำงานให้แก่อิตาลีให้แก่ประเทศชาติของเขาจนเดี๋ยวนี้เป็นเงินเข้าประเทศเขามากมายมหาศาลดังนั้นกูคิดว่ากูมีค่ามากกว่ากูจึงไม่ยอมเล่นการเมืองและมึงรู้ไหมสุดท้ายแม่งเอากูเข้าไปยัดในการเมืองตลอดเวลาเลยมึงเป็นบ้าอะไรของมึงกูเบื่อชิบหายแล้วกูเกลียดชิบหายเลยมันจะพยายามจะเอากูไปยัดเหลืองเอาไปยัดแดงมึงจะเอาไปยัดตรงนู้นเอากูไปด่าเอาคำพูดของกูบ้างเอาหน้ากูบ้างแล้วเขียนเองบางทีตัดต่อตรงนู้นตรงนี้ล่าสุดก็เอากูไปด่าพุทธอิสระอีกมึงเข้าใจไหมกูไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับการเมืองเลยแล้วมึงรู้ไหมมันก็วุ่นวายกับกูตลอดเวลามึงอย่าเอากูมายุ่งได้ไหม ฮะ พี่น้องอย่าเอาผมไปเสือกกับการเมืองผมขอร้องไม่ว่าพี่น้องอยู่ฝ่ายไหนผมรักพี่น้องหมดรักหมดพี่น้องอยู่แดงผมก็รักแดงพี่น้องอยู่เหลืองก็มีเหลืองพี่น้องอยู่คณะปฏิวัติกับผมก็รักผมรักกับทุกคนอย่าเอาผมไปยุ่งเลยให้ผมอยู่โดดๆแล้วทำงานให้แก่ประเทศชาติให้แก่พี่น้องประชาชนคนไทยเราให้แก่พระศาสนาทำงานศิลปะเถอะผมรู้ว่านักการเมืองแต่ละคนแต่ละฝ่ายก็หวังดีกับประเทศชาติทั้งนั้นน่ะแต่ความหวังดีเหล่านั้นเนี่ย เฮ้ยต่างฝ่ายต่างมองไม่เห็นไง ปองดองปองเดิงโอ้โห แม่งนี่มันปองดองไม่ได้คือต่างคนต่างทัศนะแล้วมันเป็นความแบบไม่เห็นความดีกันแล้วมันเห็นแต่ความชั่วแต่ละอย่างก็ยกความชั่วของแต่ละฝ่ายมันไม่มีการพูดถึงความดีของกันและกันเลยมันจะอยู่กันได้ยังไงประเทศนี้นั่นแหละทำให้ผมไม่อยากยุ่งกับการเมือง ศิลปะมันมีความบริสุทธิ์ศิลปะมันไม่มีการเมืองมันไม่แบ่งฝ่ายแบ่งพวกศิลปะมันเป็นความงดงามมันเป็นของทั้งโลก พี่น้องคิดดูดิผมสร้างวัดร่องขุ่นมุสลิมพี่น้องมุสลิมก็มาพี่น้องคริสเตียนก็มาพี่น้องซิกก็มาพี่น้องฮินดูก็มาพี่น้องแอฟริกาก็มาพี่น้องมาจากไหนความเชื่อต่างๆเข้ามาที่วัดร่องขุ่นเพราะวัดร่องขุ่นเป็นอินเตอร์ไงเป็นสมบัติของโลกไงคือศิลปะไงไม่ใช่ศาสนาในส่วนของปฏิบัติกิจทางศาสนาก็ทำไปซ่อนอยู่ทุกคนไปคนพุทธไป ข้างนอก ที่เขามองไม่เห็นคือศิลปะที่ยิ่งใหญ่ของพุทธศาสนา คนจึงแห่มาที่นี่ทุกชาติทุกศาสนาทุกภาษาทุกทวีปมาที่นี่เขามา ชื่นชมในสุนทรียภาพของความยิ่งใหญ่ของศิลปะประจำชาติของเราที่เป็นสมัยใหม่นั่นคือสิ่งที่เขา มา พี่น้อง จะให้ผมไปยุ่งการเมืองทำไม <laughs> ว่า ผมขอนะครับขอเป็นคนที่ไม่อยู่ฝ่ายใดผมสร้างศิลปะให้แก่ประเทศดีกว่าสร้างสิ่งที่เป็นสินสมบัติที่มีค่าที่สุดของโลกวางไว้ตรงนี้แล้วแม่เงินเข้ามาเงินเข้ามาเงินเข้ามาให้พี่น้องของเราให้ประเทศชาติของเรานี่คือสิ่งที่พวกเราควรจะทำอย่าเอาผมไปยุ่งการเมือง แม่ง กูไม่จอด
ก็ได้ยินจากปากท่านกันแล้วนะครับว่าท่านไม่อยากเกี่ยวข้องกับการเมืองใดๆทั้งสิ้น เราให้ท่านได้สร้างงานศิลปะให้กับชาติบ้านเมืองต่อไปดีกว่านะครับอย่าดึงท่านมาเกี่ยวข้องกับเรื่องวุ่นวายต่างๆเหล่านี้เลยครับถือซะว่าผมขอร้องด้วยอีกคนแล้วกันนะครับ
ครับท่านผู้ชมมาติดตามกันมานานโอ้ไอ้หมู แฟนพันธุ์แท้ผมมันทุ่มเทตรงนี้มันทุ่มเทผมเป็นชีวิตที่น่าสนใจสำหรับคนรุ่นใหม่ที่ไอ้หมูคิดว่าสิ่งที่ผมพูดหรือสิ่งที่ผมกระทำจะเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติไม่รู้สุดยอดจริงหรือเปล่าติดตามนะครับกดอะไรนะสไครสเคยซับสไครบ้าบอคอแตกอะไรกดติดตามมาหน่อยครับแล้วพบกันติดตามไปเรื่อยๆมันขึ้นเรื่อยๆ